ท่านมีครับวันนี้มาร่วมให้กำลังใจพี่สัวด้วยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นการเปิดตัว Studio ห้าสิบสี่ Record นะคะ เป็นเปิดค่ายเพลงหรือว่า Music Community ของพี่สัวกับเพื่อนๆ ใช่ค่ะ เอาไมค์ลงหน่อย
ครับ
มันมีมีส่วนร่วมได้ไหมครับสำหรับ
มันมีเป็นศิลปินค่ะ <laughs> เป็นศิลปินอิสระ ซึ่งเดี๋ยวจะร้องเพลง เดี๋ยวซิงเกิลต่อไปก็จะเป็นเพลงมัดหมี่อะค่ะ
คือซิงเกิลถัดไปอะครับเราจะทำ เอ่อที่จะออกต่อไปเนี่ยครับจะเป็นเพลงของมัดหมี่ค่ะ
ได้
เห็นว่าพี่สัวตั้งใจกับการทำธุรกิจค่ายเพลงอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเอ่อค่ายเพลงตัวนี้ครับ
อืม
อืม
อะไรนะคะ
มันมีร่วมหุ้นด้วยไหมครับ
วันนี้รู้หุ้นได้ไหม
ก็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 ตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นผู้ถือหุ้นแล้วเนาะใช่ไหมใช่ไหมก็ใกล้จะเป็นหุ้นส่วนแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมครับที่แบบรู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่พี่สัวได้สัมภาษณ์แบบนี้
อืม
ใช่สัมภาษณ์อย่างนี้ใช่ค่ะครั้งแรก
ครับ ก็ก็ overwhelming นิดหนึ่งเนาะ
ตื่นตื่นเต้น
แต่ก็โอเคแต่ก็แต่ก็ดีครับก็สนุกดีก็ตื่นเต้นดีครับ
มีอะไรเกรงๆไหมครับในการได้เจอหน้าสื่อ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่ได้เกร็งอะไรเนาะผมว่ามันก็มันก็เนี่ยครับเกร็งตรงที่เรามุน <laughs> เราขยับไม่ได้นิดนึงอะครับ
ว่าอันนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่วางแผนไว้สำหรับชีวิตคู่อะไรของเราด้วย
ก็มันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ที่จริงๆแล้วผมผมมันเราเราได้ทำกันมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบมันเป็น passion ของเราเอ่อตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อคือผมกับนิกเองเนี่ยเราเล่นเพลงเล่นดนตรีด้วยกันมาตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกตอนย้ายไปอยู่บอสตันกันเนี่ยเราก็มีการอัดเพลงตลอดเวลามีนิกมีป๊อกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อัดเพลงด้วยกันเล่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 นกันไปตลอดเวลาครับแล้วเราก็ยังนึกไม่ออกว่าเราจะทำยังไงกับกับให้มันทำเงินกับ เอ่อกิจกรรมนี้ที่เราทำในยามว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
กับมัดหมี่
ก็สุดท้ายก็
กับมัดหมี่ที่เป็นแฟนนี่เพราะชอบเสียงเพลงเหมือนกันอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหม
มันมีอ่ะเป็นคนที่แต่งเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ชอบร้องเพลงเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อย่างเคยมีอัลบั้มเคยออกซิงเกิลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมีเคยทำเพลง Pictures in My Mind เป็นเพลงสากลที่ทำเอง ซึ่งขายใน iTunes เปิดใน YouTube ทั่วไปอะนะคะ ก็ทำกับพี่นิกกับพี่สัวเหมือนกันของ Studio ห้าสิบสี่ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ก่อตั้งเป็นบริษัท
ใช่ตอนนั้นยังไม่ออกมาเป็นสตูดิโอห้าสิบสี่ ก็เป็นเพลงแรกที่นิกนิกเขา produce แล้วออกมาเอ่อออกมาขายในในตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขามันก็ออกมามันค่อนค่อนข้างที่จะเพลงที่ เป็นเพลงสากลนะฮะก็ฟังยากนิดนึง
ค่ะ
สำหรับศิลปินเบอร์ต่อไปใช่มะหมี่ไหมครับของค่ายเรา
เบอร์ต่อไปตอนนี้มีอุ้ยอะครับอุ้ยกำลังรอรอที่จะออกต่อไปอยู่แล้วก็มีหมีด้วยครับ
เออ
ใช่ครับ
ครับลงทุนไปเยอะขนาดไหนครับ
เรียกว่า
ก็ก็ก็ ก็พอสมควรนะ <laughs> ก็พอสมควรตัวเลขตัวเลขสุดท้ายยังเรายังไม่ได้ออกมาขนาดไหนกันแต่ก็แต่ก็เราก็ลงทุนไปแต่เราก็คิดว่าเรามี
ค่ะ
revenue model ที่เราสามารถจะดึงทุนตัวนี้กลับมาได้ครับ
ค่ะ
มันมีสบายใจเลยฮะ มีเจ้าของค่ายเพลงเป็นแฟนข้างกาย
<laughs> ก็เหมือนกับว่าเราร่วมทำงานเพลงไปด้วยกัน แล้วก็เหมือนร่วมสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เหมือนกับสิ่งที่ทำอยู่มันคือมันคือ ที่พี่สัวบอกเป็น passion นะคะเป็นมันเป็นจิตวิญญาณและสิ่งที่เรารักอยู่แล้ว
อืม
เราทำออกมาในสิ่งที่เรารักที่เรามีความสุข งานก็จะออกมามีความสุข แล้วก็คนที่ฟังเองก็จะมีความสุขไปกับเราด้วย
อ่ะอัปเดตถึงเรื่อง
อ่าทำเรื่องงานแต่งยังไงก็
ตอนนี้เราก็ ประมาณไม่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่มันจะเสร็จอะเนาะเราก็เราก็ยังอยู่ในช่วงการเตรียมงานในเรื่องการจัดธีมอะไรอย่างนี้กันอยู่อะครับส่วนเรื่องสถานที่เราก็ยังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
conclude อะไร ครับ
ค่ะ
สรุปธีมได้ยังครับ
ใกล้หรือยัง
ธีมเนี่ยคือจริงๆคือเราเน้นความอบอุ่นนะคะแล้วก็คือเอาคนที่เรารักมากๆอย่างเงี้ยค่ะมาแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยธีมเรายังไม่เรายังไม่กำหนดตายตัวแต่ถ้าทุกอย่าง กำหนดทุกอย่างจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะจะแจ้งอีกทีหนึ่งใช่
เดินสายแจกการ์ดครับการเนี่ย
ยังเลยครับการ์ดยังไม่ได้พิมพ์เลยฮะกำลังกำลัง
ยังค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้
กำลังกำลังเออใช่กำลังดูกันอยู่ว่าเป็นยังไงกำลังดีไซน์กันอยู่อะครับ
list list ชื่อกันอยู่ ทำกันอยู่ ค่ะ
แต่นี้ก็ใกล้
ค่ะ
แขกจำนวนเยอะไหมคะ
แล้วเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ก็ใกล้แล้วครับก็ใกล้ก็ใกล้แล้วแต่มันก็มีเวลาเนาะ
ตื่นเต้นมีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยไหม
ตื่นเต้นไหมก็คือหลายคนถามตื่นเต้นไหมนะตอนนี้ยังค่ะ ไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นมากแต่ว่ามันมีคิดว่าใกล้ๆเนี่ยคงจะตื่นเต้นมาก
พี่สัวกลัวมันจะทันงานเราไหมครับเพราะว่าเวลามันก็บีบมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทันทัน
ผมว่าผมว่าทันนะด้วยทีมในการที่จะจัดงานด้วยทีมของ Studio ห้าสิบสี่ เองหรือว่าทีมในการจัดการแต่งงานผมว่ามันก็ทำด้วยใจกันทั้งหมดนะครับผมว่ามันก็เราสามารถดึงงานกันไปได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็มันก็ทำอะไรถ้างานมันมี deadline ออกมามันก็มันก็ทำได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
สรุปว่า
ตอนนี้เห็นเหมือนลดน้ำหนักอยู่บอกว่าเตรียม
ลดไปได้สองดีใจที่สุดค่ะเพราะว่าตอนแรกที่ขึ้นมาห้ากิโลเนี่ยตอนนี้ลงไปสองแล้วค่ะก็เหลืออีกสามจะถึงเป้าหมายนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ที่จัดงานกันได้หรือยังครับ
<laughs> สถานที่จัดงาน คือขออุบไว้ก่อนเพราะว่าเอาเอาแบบว่าให้ชัวร์ให้ทุกอย่างเคลียร์สถานสถานที่แล้วจะบอก
ผมว่าให้เรา conclude ธีมกันให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้ธีมมันก็ยังไม่ลงตัวเลยครับแต่มันก็ก็ก็คงใกล้ละฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จะมั่นเช้าแต่งเย็นเลยไหมหรือว่า
อืม
ค่ะวันนั้นเลยค่ะวันเดียวเลยค่ะยี่สิบเก้าพฤศจิกาเดี๋ยวยังไงก็จะเชิญพี่ๆไปร่วมงานด้วยนะคะ
ครับ ครับ
วิธีการมีอะไรไหมฮะต้องหลายแบบหลายขั้นตอนไหมวิธีการ
อะไรนะคะ ไม่ค่ะของเราเรียบง่ายค่ะก็คงแบบเรื่องพิธีการแล้วก็ดูดูเราส่วนใหญ่เราจะคุยเรื่องพิธีการก่อนแล้วเราจะเรื่องธีมอะไรทีหลังแต่ว่าก็มั่นเช้าแต่งเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ครับส่วนเท่าที่คบกับมะหมี่มาเป็นไงบ้างครับพี่
พี่สัวครับ
ก็ก็ดีนะครับผมว่าเราก็เป็นตัวของตัวเองเนาะเวลาเราคบกันผมก็ผมก็ happy ที่จะคบกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่งั้นก็คงไม่ได้ไม่ได้มามาจัดการเรื่องแต่งงานกันอะไรประมาณนี้ครับเนาะ
เนี่ยทุกคนถามหมดเลยว่ามีหรือเปล่าไม่มีค่ะคือจะเราจะใช้ภาพที่เรามีกันเองที่เราชอบถ่ายรูปกันเองค่ะ
อืม
ครับขออนุญาตถามถึงกับกระแสข่าวที่ว่ามันมีประกาศแต่งงานเนี้ยหลายๆคนก็คิดตีความว่า หรือเปล่า
ว้าย
เออ
ท้องหรือเปล่าไม่ใช่พี่
อีกอีกอีกนานเนาะกว่าจะแต่งงานกันถ้าถ้า
สำหรับเรารู้สึกซีเรียสกันไหมครับคู่เราเพราะเพิ่งแบบว่าคบกันได้ไม่นานอะไร
โอ้ย อันนี้ไม่เคยยังยังไม่รู้เลยว่ามีกระแสด้วยมีรู้แต่ว่ามีกระแสที่แบบว่า แต่งเร็วมาก
แต่งเร็วไปเออ
ซึ่งซึ่งบางคนก็บอกว่าเฮ้ยบางทียี่สิบหกก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นคุณแม่มันมียี่สิบห้าก็ก็แต่งงานแล้วอะค่ะ
แอบน้อยไหมครับที่แบบว่ามีกระแสข่าวขึ้นมาว่าแต่งงานเร็วด้วยแล้วก็นู่นนั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นอยไหมคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเนาะไม่มีไม่มีเนาะเราก็เราก็คิดว่าเราแบบเราเราโฟกัสว่าเราตัวเองเนี่ยเราเรา
ทำอะไร
happy ทำอะไรอยู่ happy ในสิ่งที่เราทำแล้วเราคิดว่าสิ่งนั้นที่เราทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่แบบสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็บอกว่าเราก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่น่าเป็นห่วงเนาะ
ค่ะ
เป็นเพราะเราคบกันแบบได้ไม่นานอย่างนี้ป่ะคะ
จริงๆรู้จักกันมานานแล้วค่ะเกือบประมาณสี่สามปีกว่าสามปีกว่าแล้วค่ะใช่แต่ว่าก็มาคุยกันจริงๆก็ปีกว่า
อืม ปีกว่าๆปีสิบห้าใช่ไหมสิบห้า
ๆสิบห้าสิบห้าคือสิบห้าเดือน
สิบห้าสิบสิบห้าเดือนครับ
ห้าเดือนก็ปี
สำหรับเรื่องงานแต่งนี้พวกเราจะไปทุ่มเทหรือว่าเราให้มันมีแบบติดยศก่อนถึงจะแบบไปทุ่มเรื่องงานแต่ง
ครับ
ติดยศแล้วใช่ตอนนี้ติดยศแล้วค่ะเป็นร้อยตรีหญิงพิมดาวพนิสมัยแล้วอะค่ะ
ติดเรียบร้อยแล้ว อืม
คือเขาไม่ต้องเปลี่ยนสถานะจากนางสาวเป็นนางแล้วครับเขาก็อยู่แค่เนี้ยครับร้อยตรีหญิงก็แต่อาจจะมีขึ้นเป็นร้อยโทร้อยเอก
ค่ะ อ่
ไปว่ากัน
แต่อาจจะเปลี่ยนแค่นามสกุลข้างหลัง
า อ่าใช่ <laughs> รู้
ดีใจไหมมันมีแบบได้ติดยศแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมาก
ก่อนเราด้วย
ดีใจมากค่ะเพราะว่ามันคุ้มกับสิ่งที่เราเราเราทำแล้วเรารอมาเพราะว่าอย่างไม่มีไปฝึกเนี่ยสามเดือนแล้วก็มีเจ็ดวันกับเขาชนไก่ด้วยก็ทุกคนบอกเลยว่าหลังจากเนี้ยต้องเริ่มขัดผิวขัดสีฉวีวรรณซึ่งตัวเองบางคนไม่ไม่ค่อยแบบว่ารักษาตัวขนาดนั้นนะก็แต่ว่าต้องต้องเริ่มแล้วอะค่ะตอนนี้ก็เลยเริ่มดูแลตัวเองค่ะ
จะควงพี่สัวเข้าไปด้วยไหมครับเข้าคอร์สเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ไม่ค่ะพี่สัวเขา
ผมก็อยู่อย่างนี้เนาะ
<laughs> พี่สัวอยู่อย่างนี้ทำงานก่อนเขาก็ยุ่งงานเขาก็ยุ่ง
ก็ ครับอืมผมก็ทำงานตอนช่วงนี้ผมก็งานค่อนข้างที่จะเยอะจากสตูดิโอเองแล้วก็เอ่อธุรกิจอื่นที่ผมดูแลอยู่อะไรเงี้ยงานค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
มันมีคะขอย้อนถามติดยศนี่สังกัดไหนคะ
อะไรนะคะ
ติดยศนี่สังกัดไหน
สังกัดหน่วยไหน
อยู่มันมีอยู่กรมดุริยางค์ทหารบกค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงวิภาวดีอะค่ะ ก็จะเข้าทำงานทุกวันเลย วันนี้ก็ขออนุญาตนายให้ออกมาครึ่งวัน ใช่ค่ะ
แล้วงานบันเทิงอะไรอย่างนี้ก็ยังจะทำอยู่ไหม
ไม่หายไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีจะมีละครนะคะ มีมีละครอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวซึ่งหนึ่งกรกฎาคมได้ได้ได้ทราบ แล้วก็จะมี Club Friday ที่กำลังจะเล่นนะคะ กับพี่กันกตถาวรด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องหงส์เลือดมังกรตอนหงส์นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ เล่นเป็นนางเอกงิ้วอมวยค่ะ